การเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 25 ณ กรุงเนปิดอว์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา นายกรัฐมนตรีได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทที่เข้มแข็งของไทยในภูมิภาคครับ ขณะที่ประเทศที่เข้าร่วมประชุมเข้าใจสถานการณ์ในไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้เข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 25 ณ กรุงเนปิดอว์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งประกอบด้วยการประชุมกรอบอาเซียน การประชุมอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา และการประชุมอื่นที่เกี่ยวข้องรวม 11 การประชุมด้วยกัน ในแต่ละการประชุมนั้น นายกรัฐมนตรีได้แสดงวิสัยทัศน์ เน้นย้ำถึงการส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างประเทศสมาชิก การรับมือกับปัญหาข้ามชาติ การค้ามนุษย์ อาชญากรรมข้ามชาติ การเร่งเจรจาความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจ เปิดเสรีทางการค้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในปี 2558 ความร่วมมือในการรับมือภัยพิบัติจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ การมุ่งลดความเหลื่อมล้ำ และการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของอีโบลา โดยไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขอาเซียนบวก 3 ที่อาจจัดขึ้นในเดือนธันวาคม และโดยเฉพาะในเวทีการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกครั้งที่ 9 หรือ EAS ที่มีผู้นำชาติมหาอำนาจ อาทิ สหรัฐ จีน รัสเซีย ญี่ปุ่นเข้าร่วมด้วยนั้น นายกรัฐมนตรีเสนอให้ EAS เป็นเวทีที่เปิดกว้าง คุยกันได้ทุกเรื่อง เน้นแนวทางสร้างสรรค์ รวมทั้งเน้นย้ำจุดยืนของไทยต่อการแก้ปัญหาค้ามนุษย์ การลักลอบค้าสัตว์ป่าอย่างจริงจัง
ในส่วนของระดับอาเซียนนะครับท่านก็เสนอให้รัฐมนตรีอาเซียนด้านอาชญากรรมข้ามชาติเพิ่มในเรื่องของอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมซึ่งก็รวมไปถึงเรื่องของการลักลอบค้าสัตว์ป่าให้เป็นหนึ่งในอาชญากรรมที่มีความสำคัญลำดับต้นนะครับ ปัญหาการค้ามนุษย์อันนี้เป็นวาระแห่งชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญนะครับทั้งการป้องกันและการปราบปรามในระดับประเทศการดำเนินการในกรอบทวิภาคีกับประเทศที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในระดับอาเซียนด้วยนะครับ
ขณะเดียวกัน ไทยยังได้รับเสียงชื่นชมในฐานะประเทศผู้ประสานงานอาเซียนจีน ที่มีส่วนในการจัดทำระเบียบปฏิบัติว่าด้วยแนวปฏิบัติของภาคีในทะเลจีนใต้ ซึ่งไทยสนับสนุนการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างการจัดทำแนวปฏิบัติดังกล่าว โอกาสนี้ นายกรัฐมนตรีได้หารือข้อราชการกับนายบันคีมูน เลขาธิการสหประชาชาติ และหารือทวิภาคีกับนายนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดียนายดมิทรี เมดเวเดฟ นายกรัฐมนตรีรัสเซีย นางสาวปักกึนเฮ ประธานาธิบดีสาธารณรัฐเกาหลี และนายชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ซึ่งทำให้ทราบว่าผู้นำทุกประเทศรวมทั้งเลขาธิการสหประชาชาติ เข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทย ที่ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ 2 ของโรดแมป ส่วนภารกิจของรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชาภริยานายกรัฐมนตรี ได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมชมโรงเรียนมิตรภาพไทยเมียนมา เมืองปิ่นมานา ในเขตกรุงเนปิดอร์ โดยได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน 25 คน คนละ 2,000 บาท รวมทั้งมอบยาสามัญให้กับตัวแทนครู ประกอบกับนายกรัฐมนตรีได้มอบความช่วยเหลือผ่านประธานาธิบดีเต็งเส่งเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน